ท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสองสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้ มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาติดตามเบิ่งแนวทางโชคลาภโค้งสุดท้ายกับปู่วัดป่าเนาะครับเนาะ
เพิ่นเฮ็ดไว้เขาไปถามปู่ว่าเพิ่น จังไดเนาะ แบบคือได้มีได้สร้างตำนาน ของเพิ่นเนาะมื้อนี้สิพามาถามเพิ่นนำเพิ่นตาเพิ่น
ก่อนที่ไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยนำด้วยครับผม
มื้อเช้าปะ ก็เลยย่างไปเบิ่งก็เลยเห็นเลขอยู่หั่นบัด คือคนมักเลขก็ได้
เอา
ห้าเก้ามันเกินอยู่นะ
ห้าเก้าโอ้หนูก็ไปนอนอยู่หั่นหนูก็ได้ห้าสี่ห้าเก้า ห้าเก้าห้า
บัดนี้เรียกก็เลยเอาจดไว้ให้ เป็นรหัสลงให้กับอันนี้เอาให้จดอันนี้ออก
ค่ะ อืม
บัดนี้จุดธูปเบิ่งเลขมันก็เข้ากัน เอ้า อยู่ในศาลาดิไปเอาไปเปิดประตูเบิ่งสิพาไปเบิ่ง
ค่ะเดี๋ยวไปให้เบิ่งเนาะ มีเหล็กบ่ปู่
นี่เลข พอดีเพิ่น ตัวนี้มันละเฮ็ดอันสองอันมันก็มาเข้าตัวนี้มันแต่ว่าเพียงแต่ลดแต้ม จะไปโทรเบิ่ง
ค่ะ
สิเบิ่งสองหม้องเพราะว่าเหรียญเรามีสองสองด้านบ่เราก็ต้องเฮ็ดสองหม้อง
ค่ะ
เนาะเอาเราเบิ่งก็เลยบัดนี้เบิ่งบ่ฝันแต่ว่าฝันมันอยู่มันก็แค่ไอ้นิดเดียว
ค่ะ
ครึ่งหลับครึ่งตื่น ก็เห็นแค่ห้าเก้าตัวเดียว
ค่ะ โอ้โอ้หนูจัดหนักนี่นี่หาเก่านี่เพราะว่าหนูได้
อืม
ฝันได้ครับ
ก็เลยเห็น แต่ตอนนี้ยังเห็นเลยนี่ใบ
เงินบ่
คันเราไปยืนอยู่ลักษณะนี้เราเลี้ยวไปเห็นเลยแล้วก็สิชี้ให้บอก
อ๋อ ปู่ฝัน
เออฝันแล้วทีนี้
ฝันคือบ่ฝันแต่ว่า
บัดนี้เขาก็เลยมาเบิ่งมันก็เลยเห็นอีหลีอยู่ในใบไม้ใบใบ
มาเบิ่ง
ต้นอิหยังเอิ้นต้น
อาจสิถือก็ได้
ต้นเศรษฐีเออ
ค่ะ
นั่นแหละครับเรามาเบิ่งประกอบกันนะ
ค่ะ
ก็สร้างความมั่นใจอยู่
นี่ก็เกิดขึ้นได้เนาะ
อืมแม่นบ่ว่าเลขเนาะ
เอาว่าเลขกันล่ะ
<laughs> มันเป็นไปทุกแนวทางเด้
เอามัน บ่ดังบ่เด็ดมาแต่ไสแล้วเนาะครับ
ค่ะ
อืมเอาอยู่ธรรมดา
มันมา ถือเนาะ
ตาม ที่เห็นเฮานี่แหละเนาะ
ค่ะ
อืมแล้วแต่ผู้สูมักผู้บ่ชอบเด้
ค่ะ แต่ว่าทุกอย่างก็เป็นแนวทางของเนาะปู่เนาะมักก็ซื้อบ่มักก็
อืมๆแล้วไป
แล้วแต่แล้วไป โศกไผโศกมัน เราก็หาเพื่อเป็นแนวทางสาราเลปูวัดป่าเนาะ
เขาเอิ้นเลขดลใจ
ค่ะ
เลขดลจิต เฮาก็มักทันทีคันเราเห็นแป๊บเดียวเราก็มักโลด
ค่ะแม่นอยู่
แม่นเรียกบ่งามเฮาก็มักคือเก่าเนาะ
แม่นมันคือเก่าเรา
แม่นครับ
อยู่ที่บัดทีนี้มันดวงกับตัวเลขของเรา มันอยู่กับเราเราเคยถูก เราก็มักอยู่หั้น
โอเคได้เด้
เราเคยได้มัน
ค่ะ
บัดนี้เราก็งวดนี้ว่าสิบ่ซื้อมันเพิ่นออกนำกฎจั่งซี้นะมันออกไปจั่งซั้นอ๋อมันก็ได้แต่แค่เสียดาย
หลอกมันหลอกเฮามันหลอกเฮา
เออมันสับ
มันหลอกเฮาตัวเพิ่นหลอก
สักเข้าแล้วเราบ่ได้
เกิดความคันฟันขึ้นมาทันทีเลยนะ
เฮา
อืม
ขั้นเขียวท่านที่รถเหรอ
ศูนย์แต่เนาะติ
เดี๋ยวเขาจะให้เบิ่งเลขธูปอย่างนั้นเนาะกับเลขอยู่ประตูเนาะมันตรงกัน
อืมไป เออๆสิพาไปไปไปถ่ายเอาแล้วก็
ป่ะ มาแล้วไปเบิ่งนำกันนะท่านผู้ชม
เป็นแนวทางให้กันเบิ่ง เราก็บ่ได้ว่า นั่นดอกเนาะ ก็อยากให้ทุกคนทุก
ว่าก็อยากให้ถือว่าทุกคนเนาะ
นี่
พ่อก็อยาก
ปู่เนาะ
อืม
พ่อก็อยากคนไทยไปเบิดนั่น
ทุกคนพอได้ ให้ผู้เขาเจ้าบ่มีหั้นน่ะถูกนั่น
นั่นแหละผมว่าผม
แม่นอยู่แม่นนะแม่นอยู่
คิดซื่อๆเดะ
เสียดายนำเขาอยู่เดะลางเที่ย
แม่นอยู่
เขาเจ้าหั้นผู้มีเขาเจ้าหั้นมีเงินซะนี่ ผู้มีเงินซื้อเพิ่นซะ
เอา ดวง
แม่นบ่
เทวดาซ้ำ
เพิ่นแน่ดวงเพิ่นแน่
อืม
เทวดาซ้ำเติมตัวแฮงรวยแฮงรวยเติม
<laughs> เอาเอิ้นหมู่เอิ้นพวกคือกันนั่นล่ะเงินทองก็ได้
ห้าสามแปด
โอ้เลขงามเด้ปู่
ข้อยจับไปแล้วเด้ข้อย
กันแล้วสามแปดกับห้าสามนะกู
ซื้อมื้อนี้ล่ะ ซื้อแล้ว ก็สิ คิดว่ามันงามเลขงามอยู่เดะเนาะก็
แคปหน้าจอไว้นะครับ ห้าสามแปด นั่น
บัดนี้เราก็มาเอิ้นที่ได้ได้มันก็เลขมันลดแต้มมันก็ได้โลดนะ อันนี้ห้าเก้าสาม อ้าวสิบ่ เลขอยู่ใกล้ๆกันนี่บ่ คือตัวเราอั่น โซกันอยู่หั่นเนาะว่าสี่ห้าเจ็ดนั่นแหมมื้อเช้าปะ ก็เลยย่างไปเบิ่งก็เลยเห็นเลขอยู่หั่นบัด คือคนมักเลขก็ได้
เอา
ห้าเก้ามันเกินอยู่นะ
ห้าเก้า
อืม
โอ้หนูก็ไปนอนอยู่หันหนูก็ได้ห้าสี่ห้าเก้า ห้าเก้าห้า
บัดนี้เลยก็เลยเอาจดไว้ให้ รหัสลงให้กับอันนี้เอา จดอันนี้ออก
ค่ะ อืม
บัดนี้จุดธูปเบิ่งเลขมันก็เข้ากัน เอ้า อยู่ในศาลาไปเอาไปเปิดประตูเบิ่งสิพาไปเบิ่ง
ค่ะเดี๋ยวไปให้เบิ่งเนาะ มีเหล็กบ่ปู่
นี่เลข พอดีเพิ่น ตัวนี้มันละเฮ็ดอันสองอันมันก็มาเข้าตัวนี้บัดนี้แต่ว่าเพียงแต่ลดแต้ม จะไปโทรเบิ่ง
ค่ะ
สิเบิ่งสองหม้องเพราะว่าเหรียญเรามีสองสองด้านบ่เราก็ต้องเฮ็ดสองหม้อง
ค่ะ
เนาะเอาเราเบิ่งก็เลยบัดนี้เบิ่งบ่ฝันแต่ว่าฝันมันอยู่มันก็แค่ไอ้นิดเดียว
ค่ะ
ครึ่งหลับครึ่งตื่น ก็เห็นแค่ห้าเก้าตัวเดียว
ค่ะ โอ้โอ้หนูจัดหนักนี่นี่หาเก่านี่เพราะว่าหนูได้
อืม
ฝันได้นะครับ
ก็เลยเขียน แต่ตอนนี้ยังเห็นเลยนี่อยู่ใบ
เงินบ่
คันเราไปยืนอยู่ลักษณะนี้เราเลี้ยวไปเห็นเลยแล้วเขาสิชี้ให้บอก
อ๋อ ปู่ฝัน
เออฝันแล้วที่นี่
ฝันคือบ่ฝันแต่ว่า
บัดนี้เขาก็เลยมาเบิ่งอีหลีก็เลยเห็นอีหลีอยู่ในใบไม้ใบใบ
มาเบิ่ง
ต้นอิหยังเพิ่นต้น
อาจสิถือก็ได้
ต้นเศรษฐีเออ
ค่ะ
นั่นแหละครับเรามาเบิ่งประกอบกันนะ
ค่ะ
ก็สร้างความมั่นใจอยู่
นี่ก็เกิดขึ้นได้เนาะ
อืมแม่นบ่ว่าเลขเนาะ
ว่าเลขกันล่ะ
<laughs> มันเป็นไปทุกแนวทางเด้
เอามัน บ่ดังบ่เด็ดมาแต่ไสแล้วเนาะครับ
ค่ะ
อืมเอาอยู่ธรรมดา
มันมา ถูกเนาะ
ก็ตาม ที่เห็นเรานี่แหละเนาะ
ค่ะ
อืมแล้วแต่ผู้สูมักผู้บ่ชอบเด้
ค่ะ แต่ว่าทุกอย่างก็เป็นแนวทางอะเนาะปู่เนาะมักก็ซื้อบ่มักก็
อืมๆแล้วไป
แล้วแต่แล้วไป โชคไผโชคมัน เราก็หาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับเลขปู่วัดป่าเนาะ
เขาเอิ้นเลขดลใจ
ค่ะ
เลขดลจิต เราก็มักทันทีคันเราเห็นแป๊บเดียวเราก็มักโลด
ค่ะแม่นอยู่
แม่นเลขบ่งามเราก็มักคือเก่าเนาะ
แม่นมันคือเก่าเรา
แม่นครับ
อยู่ที่บัดทีนี้มันดวงกับตัวเลขของเรา มันอยู่กับเราเราเคยถูก เราก็มักอยู่หั้น
โอเคได้เด้
เราเคยได้มัน
ค่ะ
บัดนี้เราก็งวดนี้ว่าสิบ่ซื้อมันเพิ่นออกนำกฎจั่งซี้นะมันออกไปจั่งซั้นอ๋อมันก็ได้แต่แค่เสียดาย
หลอกมันหลอกเฮามันหลอกเฮา
เออมันสับ
มันหลอกเฮาตัวเพิ่นหลอก
สักเข้าเราบ่ได้
เกิดความคันฟันขึ้นมาทันทีเลยนะ
เฮา
อืม
คันเขียวทันทีเลยเหรอ
<laughs> สุดแท้เนาะติ
เดี๋ยวเราจะให้เบิ่งเลขธูปอยู่หั่นเนาะกับเลขอยู่ประตูเนาะมันตรงกัน
อืมเออ เออๆสิพาไปไปไปถ่ายเอาแล้วก็
ป่ะ มาให้เราไปเบิ่งนำกันนะท่านผู้ชม
เป็นแนวทางให้คันบ่ เราก็บ่ได้ว่า นั่นดอกเนาะ ก็อยากให้ทุกคนทุก
ว่าก็อยากให้ถือว่าทุกคนเนาะ
นี่
เฮาก็อยาก
ปู่เนาะ
อืม
เฮาก็อยากตรงท้ายไปเบิดนั่นแหละ
ทุกคนพอได้ ให้ผู้เขาเจ้าบ่มีหั้นน่ะถูกนั่น
นั่นแหละผมว่ามัน
แม่นอยู่แม่นแม่นอยู่
คิดซื่อๆเดะนี่
เสียดายนำเขาอยู่เดะลางเที่ย
แม่นอยู่
เขาเจ้าหั้นผู้มีเขาเจ้าหั้นมีเงินซะนี่ ผู้มีเงินซื้อเพิ่นซะ
เอา ดวงเพิ่
แม่นบ่
เทวดาซ้ำ
นแน่ดวงเพิ่นแน่
อืม
เทวดาซ้ำเติมตัวแฮงรวยแฮงรวยเติม
<laughs> เอาเอิ้นหมู่เอิ้นพวกคือกันนั่นล่ะเงินทองก็ได้
ห้าสามแปดเด็กนะ
โอ้เลขงามเด้ปู่
ข้อยจับไปแล้วเด้ข้อย
กันแล้วสามแปดกับห้าสามนะปู่
ซื้อมื้อนี้ล่ะ ซื้อแล้ว ก็สิ คิดว่ามันงานเลขงามอยู่เดะเนาะก็
แคปหน้าจอไว้นะครับ ห้าสามแปด นั่น
มันในห้องก็มาเอิ้นที่ได้ได้มันก็เลขมันลดแต้มมันก็ได้อยู่นะอันนี้ห้าเก้าสามเนาะอ้าวสิบ่เลขอยู่ใกล้ๆกันนี่บ่คือตัวเฮาอันโซกันอยู่หั่นเนาะว่าสี่ห้าเจ็ดนั่นแหมอะไรเบิ่งคักๆคือเห็นแปดคือเห็นห้า
เอาครับท่านผู้ชมสำหรับเลขวัดป่าเพิ่นก็ให้ตัวเลขมาแล้วก็เป็นเลขทูปสองเลขเนาะเอาทุกอย่างก็เป็นแนวทาง
หลายมุมมองเนาะครับเนาะเบิ่งไป
สวด สวดมนต์ขอพรเอาลวดนะน้ำปูลวด
ผมว่ามันสวยอยู่ได้เรียกกันเลยนี่
นะฮะกราบพระเลยนะใครเห็นคลิปนี้เนาะอธิษฐานเอาสวดมนต์อย่าลืมสวดมนต์เด้อใครอยากถือเลขมันเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เดือนสกาวและก็เดือนคนเดิมผู้ใดมีโชคมีลาภก็สวดมนต์เอาขอพรเอาน้ำปูนี่เนาะเบื้องหน้าจอและการอธิษฐานเอาลวดนะคะ
โค้งสุดท้ายเนาะครับโค้งสุดท้ายก็ปู่วัดป่าเฮานี่ผู้ใดมีโสมีลาภก็ทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนาเนาะครับเนาะ
ครับ
อย่าสิบำรุงแตวัดเนาะครับบำรุงพระพร้อม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นี่เลขสองอยู่สองเด้
โอ้
เห็นนี่ดีเอ้าเห็นเห็นเรื่อยๆบัดนี้อยู่พี่ก็เห็นเนี่ยบัดนี้
นี่ว่านี่นี่ว่าเก้า
ฝันว่าเพิ่นมาบอกที่ปู่
เพิ่นยืนเบิ่งซื่อๆนี่แหละเพิ่นยืนเบิ่งนอนก็เลยมื่นตาเบิ่งเอ้า
ต้นต้นหยังก็ครับนี่โอ้
ต้นเศรษฐี
เศรษฐีนี่สันมอบพันให้โชคตัว
หาเก้า หาเก้าหาศูนย์แล้วนี่
อืม
หาศูนย์แล้วเนาะ
แม่น
แม่นอยู่ฮะ
หาเก้าหา
แต่แต่ศูนย์มันมันมันหางกอดหา
ห้าศูนย์
มันผมว่ามัน
เนาะข้อยก็เลยว่าเก้า
เป็นหาเก้าหาศูนย์ได้เด้นี่
เป็นได้เบิดทุกแนวเนาะ
แต่ว่าต้นนี่แหละเขาให้โชคมาตลอดดิ
ต้นเศรษฐีติ
เพราะว่าบ้านใดนั่น
ไผมีปลูกมีกสิมั่งสิมี
แต่ว่าอยู่สมัยตะกี้ราชบุรีนั่นก็เจ้าซื้อไปต้นก็เจ้าไปแบบนี้อย่างนี้สมัยตะกี้อยู่ราชบุรีนะ
มันก็ซัดขึ้นต้น
นั่นดิโอ้มันสัตว์แห้งเนาะเหล็กหาเนาะมันในมุมมองข้างในก็เป็นมุมหาเลยนะ
สัดขึ้นสัดขึ้นแล้วเนาะ หาศูนย์เนาะหาเก้า
<laughs>
เอาเอาให้มันมันมันด้วย
เอา เอาเว้ยเสือเนาะ
เอาครับผมสำหรับ
นู่นไปนอนผู้พันสี่หาเก่าเพื่อนไหมาน่ะก็มาตรงกับเลขปูนั่นแหล้วหาเก่าตัวเดียวได้เพื่อนไหมาแต่ว่าข้างล่างมันมีเจ็ดเก่ากับสองสาม
เอา
นี่อย่างอีก
ผมว่าไม่สามตัวบ่ปูนี่
สามแล้ว
สามหาเก้าหรือสามหาศูนย์นี่
วันนะ
มันเป็นเลขสามเลขสองก็ได้คอยคิดว่าผู้เดียวนี่
เอาท่านผู้ชมเบิ่งชัดๆกัน
เออมันขึ้นอยู่กับผู้เห็นดิ
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ
แล้วก็คอมเมนต์รถนะ
แล้วแต่ผู้เห็นเนี่ยเฮาแนะนำบ่ได้
จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สายฟ้าผ้ารวยน้ำด้วยครับเฮงๆปังๆมันๆมังๆมีๆครับผม
ดวงให้ดวงมัน แต่ว่าเลขที่เฮาบ่
คร
ขอบคุณคัรับ
บ
ตรงกัน